คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ยุดยัดโยโยยาเยะ เยะโยเยยังโยเยะยงยายาเยะ เยะโลเลเยะเยะมาโยโลอัวเยะเลียพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี ที่ปกอยู่หน้าที่ตรงนี้ ขอวันนี้ปีใหม่แล้วนะ พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีที่บ้านยายจ่อย ภูมิยายจ่อย เพราะว่าให้หวยแม่นนะภูมิตรงนี้ ให้หวยแม่นตอนนั้นงวดนั้นให้63
ครับ
63มันเข้าแต่งวดนี้ให้6อะไรปู่ บอกเลยนะปู่นะ ไม่ได้บังคับปู่ยายบุญไม่ได้บังคับปู่ไม่ได้บังคับถ้าปู่พอใจปู่ก็ปล่อยให้ ถ้าปู่ไม่พอใจปู่ไม่ต้องปล่อยก็ได้ ถ้าปู่ไม่สงสารมนุษย์มนา สงสารใครสงสาร FC ที่ดูมาทั้งสองคน จะได้ ปล่อยให้ลูกหลานปล่อยให้ทั่วประเทศนะปู่ อย่าให้ของผิดนะ ของผิดไม่เอาแล้วพอแล้ว ริมักกับโลโกเลเอกอังกุยละเกียละกังละกอละกีละกะละก้อยละกีละกังละโกละเกกะจะเอาตัวล่างหรือจะเอาตัวบน ตัวล่างตัวบนตัวล่างมันมาสองนะ สองไปจับเอาเองเลย จับเอาตัวไหนจับเอาเองเลย FC
โอ้
เอ้าล่างนะ หลักสองนะสองนะวิ่งสองนะ วิ่งสองตัวเดียว
ไม่มีเงินวิ่งเหรอปู
ไม่ต้องวิ่งจับเอาจับหลักร้อยหลักสิบอะไรน่ะ
ให้สองตัวเดียวบอกครับ
ให้สองตัวเดียวไปจับเอา
มันไม่ได้หรอกปูอย่างนั้น
เอาตัวมันเลยครับ
เอาจับคู่ให้หน่อย
ให้ปู่จับคู่ให้แต่มันไม่เยอะนะปู่
ครับ
ครับชอบเม็ดเดียวเหรอล่ะปู
ขอเม็ดเดียวตรง
อารถเกละมังโกละเกียละไกละกูละกีละกะละกองละกี
ๆขอเม็ดเดียวปู
จะดีไหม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 
ดีครับ
ปูว่าดีผมก็ว่าดีแหละครับ
ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จักจับคู่ ไม่เชื่อหรอกปู่ไม่เชื่อ
ผมจับคู่ไม่ถูกอยากฟังจากปากปู่นะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อว่าไม่จับไม่ถูก สองคู่กับอะไรสองคู่กับอะไร
สอง คู่กับอะไรบอกมันเนี่ยครับ
สองคู่กับอะไร บอกนะปู่บอกให้รู้ปู่บอกให้รู้หลักสองนะปู่
สองอะไรเนาะ
ปู่เอ้ยบอกแน่บอกแน่บอกลูกบอกหลานแน่ปู่ ไม่ใช่บนนะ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  ล่าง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 อย่างเดียว ล่างอย่างเดียว
กระดาษไม่ได้มา
ล่างอย่างเดียวไม่ให้บนนะงวดนี้ยายจอยให้แล้ว ยายจอยให้แล้วยายบุญจะไม่ให้ให้ตัวเดียวพอ ให้ตัวเดียวเหมือนกัน
ขอตัวเดียวครับ
ตัวเดียวแหละจะให้ตัวเดียวจะขอได้เขาไม่ให้ เพราะให้ตัวเดียว ให้ตัวเดียวสองตัว สองหางไม่ใช่สามหางนะ อยากได้เยอะ มันจะไม่ได้นะ มันจับยาก 24 26 24 26จับคู่
จับคู่2426
24 26
นี่ปากกา
24 26 24 26ตัวเดิมมันคือ24
2426ช่วยกันพิมพ์หน่อยครับ2426
วิ่งสองตัวเดียว
วิ่ง2
จับคู่เอาเลย อารบมกลเกะอังกลเกะมังกลเกะ
2426วิ่ง2
อิงกังโกลเมกิอังโกลเกะมังกลเกะละมอยปัวโกลเกะอังกาลเกะ
แล้วก็อย่าลืม 07ด้วยนะครับอย่าลืม 07
07ยาวของยายจ่อยนะ07นะ
07ของยายจ่อย
สองหางเหมือนกันสองหางเหมือนกัน
2426 07
อ้าวจับคู่จับเอาสามตัวก็ได้ลูก เอามาประกบกัน ถ้าอยากได้สามตัว
ตัวไหนบ้างครับตัว
2426 07
สามตัว
เอา
6เอา6เข้ามา
หกเข้ามา ไม่ใช่
3ตัวตัวไหนครับ
เดี๋ยว ก่อน วิ่งสองใช่ไหม วิ่งสอง
ครับ
วิ่งสอง
2426
2 4 2 6 0 7
07 เลขยายจ่อย07นะครับ
จับคู่ จับคู่เอาสองไว้ข้างหน้าเอา 70ไว้ข้างหลัง270แล้วก็26อะไรนะเมื่อกี้
เลขยายจ่อย 07 2624
264 26 264 264จับคู่ให้นะ จะถูกไม่ถูกปู่ไม่รู้นะ
อ้าวปู่จะพูดอย่างนั้นดิครับ
เอาจับให้ได้จับเอาเองบอกว่าให้จับเอาเอง ถ้าจับของใส่ของยายจ่อยมันคือ270วิ่งสองใช่ไหม
ครับ
เอาสองมาตั้ง
2ตั้ง
ใช่
270
270สามตัวนะ
3ตัวให้ 270แล้วก็มี2426แล้วก็ 70
270 24 70 24 26 42 70มันสามหางใช่ไหม สามหาง
อ่ะพิมพ์
อ้าวพิมพ์เอา ปากกาสมุดก็ไม่เอามา
พิมพ์กับคอมพิวเตอร์เลย
24 26แล้วก็
7
270
2 7
เอาสองมาใส่ของยายจ่อยมันเป็น270
270
หลักร้อยหรือหลักหน่วยหรือหลักสิบไม่รู้ ยายไม่รู้ แต่จับเอา
ให้จับเอาอ่ะพิมพ์ก่อน
อาทิตย์มังโกลมโกเกียมาอังโกลเกียอังโกลโกลปิปังโกยอีมังโกลเกียอังมังโกโกลโมโกโอ้ยเกียมังโกลโมโกเกียอังโกลโกเอาลเกียอังโกลเกียอังโกลโมโลจัวโอโมโกลมาอังโกลเปีย เมียเกียอังโกลชีปูปูปูอยู่ในบ้านปูดำปูดำปูดำ ปูดำอันนั้นตัวที่อยู่ข้างนอกคือปู พระศรีอานปูพระศรีอานวันนี้คือวันเข้า ปีเดือนปีใหม่นะปู่นะปีใหม่นะปู่ขอให้ลูกหลานร่ำร่ำรวยรวย ขอให้ลูกหลานร่ำร่ำรวยรวยขอให้ถูกหวยขอให้ถูกลอตเตอรี่ ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ร่ำรวยทุกทุกคน FC ก็เหมือนกันทำ ขอให้ร่ำให้รวยขอให้ร่ำให้รวยรวยทุกคนทุกคนนะร่ำรวยร่ำรวยปีใหม่แล้วขอให้มีโชคมีลาภ โชคดีทุกคน สาธุสาธุสาธุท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 ุ ไม่ชอบเลย ไม่ชอบ ไม่ชอบจริงๆ
ไม่ชอบอะไรครับ
ขันมักเบงมันเหี่ยวไม่ชอบ
อ้าว
มันเหี่ยว ลำบากยายบุญอีกแล้วลำบากยายบุญอีกแล้วมันเหี่ยวไม่เอา
จัดไป
โอ้ย ไม่สงสารยายบุญยังไงปวดเนี่ยไม่สงสารยายบุญมันเหี่ยวเอามาทำไมมันเหี่ยว ทำอะไรไว้ทั้ง ยายบุญเองแต่งเอาเองเลยแต่งเอาเองเลยไม่ต้องให้ยายจ่อยแต่ง ไม่ต้องให้ยายจ่อยทำอะไรให้ดูเฉยๆคราวนี้ ถ้ายายบุญได้ตังค์นะแต่งให้ มันใหญ่เลยนะ หวยเข้ายายบุญแต่งเลยนะเข้าเลยนะเข้าเลยนะ
เข้าไหมครับปู่ดำ
เข้าแล้วเข้าไม่เข้าตัวไหนเดี๋ยวยังไม่รู้ มาซื้อเยอะ แน่นอน
ตรงนี้รู้แน่นอน
ตรงนี้รู้แน่นอนจะหมูจะจ่าไม่รู้นะ เอาคอยดูเอาคอยดูเอา สงสัยยายบุญจะลงมือเองแล้วนี่ลงมือเองลงมือเอง
เอาเลยครับยาย
เอาลงมือเองลงมือเองไม่ต้องเสียดายจะทำอะไรไม่ต้องเสียดาย งบมีเท่าไหร่ทำเลยลูก อย่า เวลาปูให้ก็ให้ถูกไหม ถ้าปูไม่ให้คือไม่ถูก ถ้าของอื่นมาแทรกแซงมันไม่ถูก ถ้าปูเข้ามาให้ถูก แน่นอน จริง เสียความรู้หมด ไม่ชอบไม่ชอบใจเย็นๆปูใจเย็นๆปู ใจเย็นๆปู โอ้ยใจเย็นๆขอโทษขออภัยทำได้นานทำไว้นาน ก็ มันเหี่ยวของธรรมดาปูเหมือนกับมนุษย์เราแหละ เหมือนมนุษย์เราปูเวลาเฒ่าแก่แล้วมันก็เหี่ยว ขันบักเบงก็เหมือนกันปูมันอยู่นานมันก็เหี่ยวจริงไหม แม่เองรู้จักพูดเนาะ รู้จักเปรียบเทียบแม่จริงๆเลยสุดยอดเองเนี่ย ไม่ใช่ของไม่รู้นะ นี่ มันเก่งขึ้นนะเนี่ยมันเก่งขึ้นนะยายบุญนะมันรู้หมด อาจารย์ลมครู ลมครูสิมาอู อุ้ยมันก็เจ๊ปังอุ้ยลำเกียอุ้ยมีเจ๊บานเฮ้ยตัวหน้าอุ้ยมีกำลัง จังอุ้ยเก็บเปียเลี้ยงมังอุ้ยกับจุเลี้ยงมาอังไว้เปียละมงละกี้ แล้วก็ละก้อยละกี้ละองละกี้แล้วก็ละองจงมงองกระมง แถวบ้านนี้เขาจะไม่ค่อยดีนะ เป็นอะไรไม่รู้ ช่างมันอย่าถือสาเลยมนุษย์มนาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง พอหรือยัง
ครับผม
ครับผม
พอแล้วได้แล้ว
ครับได้ตัวเลขแล้วครับ
พอเนาะ ได้ตัวเลขแล้ว
ขอให้มันถูกก็ถูก
ขอให้ถูกเด้อ
อ๋อถูก
ถูกเนาะ
ถูกอ่ะ มันจะได้ทุ่มไง
ในทุ่มเดี๋ยวจะได้ ทำให้มันใหญ่ๆ
ครับ ก็มีเลขก็มี
สองสามตัวนี่ 270สองตัวนี่24กับ26ส่วน70นี่เป็นของยายแพง
มีสามตัวครับ ครับ ครับ
ยายแพงไม่